วาดของเล่นให้หน่อยดิ จะเอาไปส่งครูคาบต่อไป กูวาดของกูเสร็จแล้ว นี่ ลูกปิงปอง ของมึงเอาเป็นลูกกอล์ฟไหม นั่นมันใช่ของเล่นที่ไหนเล่า เอ้าทำไมอะลูกปิงปองมันก็เป็นของเล่นได้ แต่ครูเขาสั่งว่ามันจะต้องมีการออกแบบแบบพวกอาร์ตทอยอะอ๋อ แบบพวกโมเดลที่เอาไว้ตั้งโชว์นะ งั้นก็เติมแขนเติมขาเข้าไป แบบนี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้เองเหรอ นี่มันตัวอะไรวะ นี่อาร์ตทอยพระอาทิตย์ไง แต่ว่าโจทย์ไม่ได้มีแค่นี้นะ เอ้า มีอะไรอีกวะ มันจะต้องวาดเป็นคอลเลกชัน ฮะ ฟังดูเหมือนกูจะต้องวาดเยอะ ใช่ คอลเลกชันแรกจะต้องวาดทั้งหมด 5 ตัว แล้ววาดตัวละครลับอีก 1 ตัว โห นี่กูต้องวาดอีก 5 ตัวเลยเหรอวะเนี่ย งั้นตัวที่ 2 เอาแบบนี้แล้วกัน นี่อะไรอีกวะ ก็พระอาทิตย์ขึ้นไง ไม่เห็นจะต่างจากตัวเมื่อกี้เลยวะ ใครจะสน เอาแบบนี้แหละ ตัวที่ 3 ก็เอาแบบนี้ อันนี้ก็พระอาทิตย์ตกอะดิ ดีไซน์ซ้ำๆกันแบบนี้ใครจะไปซื้อวะ กูไม่ได้จะทำขาย กูแค่อยากส่งครูให้มันจบๆ ตอนนี้มีพระอาทิตย์ธรรมดา พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก อีก 3 ตัวจะเอาเป็นอะไรดี งั้นตัวที่ 4 เอาแบบนี้แล้วกัน นี่คือพระอาทิตย์อะไรวะ ก็พระอาทิตย์ประเทศไทยไง อ๋อ กูถึงว่าหัวแดงมาเชียว ต่อมาก็ตัวที่ 5 เอาดำๆแบบนี้ไปเลย อันนี้คือพระอาทิตย์อะไรอะมันคือสุริยุปราคา อ๋อ คืออะไรวะ มันคือช่วงที่พระอาทิตย์และพระจันทร์โคจรมาอยู่ในระดับเดียวกัน มันเลยจะทำให้เกิดสุริยุปราคา เป็นพระอาทิตย์สีดำแบบนี้ หรอ เดี๋ยวต้องไปหาดูหน่อยแล้ว นี่กูจะต้องวาดตัวละครลับอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ใช่ คือแบบว่าตัวละครตัวนี้มันจะต้องพิเศษกว่าตัวอื่นด้วย งั้นกูนึกออกแล้วว่าจะให้มันพิเศษยังไง ยังไงหรอ ให้มันเป็นพระจันทร์ไป เสร็จแล้วเรียบร้อย เฮ้ย ไม่เห็นมันจะดูพิเศษเลยวะ นี่งานกูเอง มึงไม่ต้องเรื่องมากหรอก งั้นทีนี้ก็วาดให้กูบ้างนะ เอามึงจะเอาแบบไหนอะกูอยากให้คอลเลกชันของกูเป็นตัวตลก แต่เป็นตัวตลกที่มาจากหลายๆยุค คอนเซปต์คือ ความตลกมันมีทุกยุคทุกสมัย งั้นตัวแรกเอาเป็นแบบไหนดี เอาเป็นตัวตลกแบบคลาสสิกก่อนเลย ภาพร่างโมเดลแบบนี้โอเคไหม ได้แบบนี้น่ารักเลย แล้วสีล่ะ เอาเป็นตัวตลกหน้าขาว จมูกแดง เสื้อสีแดงตัดกับสีเหลือง แบบนี้ เออ แบบนี้แหละโคตรน่ารักเลย มา แล้วตัวที่ 2 จะให้เป็นตัวตลกจากยุคไหน เอาเป็นตัวตลกจากยุคหิน แต่ตัวนี้ขอเปลี่ยนจากสีขาวที่ทาที่หน้า เป็นน้ำผึ้งแทนนะ เพราะในยุคหิน สีขาวที่เอามาทาหน้าน่าจะหายาก ประมาณนี้ ดีเลย โอเค ตัวที่ 2 เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงจมูกนิดนึง เปลี่ยนอะไรวะ ก็ยุคนั้นน่ะ จมูกปลอมสีแดงแบบนี้มันไม่น่ามี เพราะงั้นเลยควรเปลี่ยนเป็นผลไม้สีแดงแทน โอ้โอเค ต่อมาก็ตัวที่ 3 ไอตัวนี้จะเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวตลกแบบไทยๆ คือยังไงอะให้ใส่โจงกระเบนเหรอ เปล่าเปล่าแต่ให้วาดเป็นตัวไอ้เท่งอะอ๋อ ตัวตลกจากหนังตะลุงของภาคใต้อะนะ เออ ตัวนี้ก็คอนเซปต์ดีแฮะ ตัวไอ้เท่งจะต้องหัวถึกๆ ไม่ใส่เสื้อ พุงโลโล นุ่งโสร่งลายตารางหมากรุก แล้วก็พกมีดไว้ที่เอว แบบนี้ เออ สวย แล้วสีล่ะ จะให้ลงแบบไหน ตัวนี้เอาลงสีดำทั้งตัวไปเลย ไม่ต้องหน้าขาวอ่ะตัวนี้ ไม่ต้องไม่ต้อง เน้นลงสีให้เหมือนกับไอ้เท่งในหนังตะลุงจริง ๆ เลย ใน 3 ตัวที่ผ่านมากูชอบตัวนี้สุดแหละ ตัวที่ 4 ให้เป็นตัวตลกยุคอียิปต์โบราณ อียิปต์โบราณเหรอ ดีไซน์มันควรจะเป็นแบบนี้ละมั้ง ตัวนี้ให้ทาหน้าสีขาวแล้วก็จมูกแดงแบบตัวแรกเลย ส่วนเสื้อก็เป็นสีทองขลิบน้ำเงิน เออ แบบนี้แหละสวยมาก นี่ถ้ามีวางขายจริง ๆ นะ ขายดีแน่ มึงก็พูดไป ใครมันจะมาซื้อ มีคนซื้อดิ งานอาร์ตทอยน่ารักน่ารักขนาดนี้ อ่ะ มึงบอกมาว่าตัวที่ 5 จะให้เป็นแบบไหน ตัวที่ 5 เอาเป็นตัวตลกยุคโจรสลัด แต่ตัวนี้จะมีลูกเล่นตรงที่แขนขวาจะเป็นไม้ปัดขนไก่ และขาซ้ายจะเป็นไม้ถูพื้น เฮ้ย ตัวนี้ตลกดีว่ะ โจรสลัดเขามีแต่มือตะขอ หรือขาไม้ที่ดูโหดๆแต่ไอตัวนี้มาแนวลูกเบ๊คอยทำความสะอาดในเรือ บอกแล้วถ้ามีจริงขายได้แน่นอน แล้วก็ให้มีตะขอตรงนี้ด้วย อ๋อ จะได้เหมือนว่ามันเคยเป็นเหยื่อตกปลามาก่อนใช่ไหม ใช่ใช่จริง ๆ กูว่าตัวนี้มึงน่าจะให้เป็นตัวละครลับตัวสุดท้ายนะ เพราะมันมีความหมายดี แถมพิเศษกว่าตัวอื่นด้วย ยังยังตัวละครตัวสุดท้ายกูคิดเอาไว้แล้ว มันจะพิเศษและมีความหมายกว่าตัวอื่นๆมากหรอ งั้นตัวสุดท้ายมันเป็นแบบไหน มันจะเป็นตัวตลกที่ด้านหนึ่งทำจากไม้แกะสลัก และอีกด้านหนึ่งทำจากหินแกะสลัก มันก็ดูพิเศษกว่าตัวอื่นนะ แต่มันมีความหมายว่าไงวะ ก็ฝั่งนี้คือความตลกแบบเป็นธรรมชาติ และฝั่งนี้คือความไม่ตลกเลย อ๋อ แบบเล่นแข็งเป็นหินนะนะ เออ แบบนั้นแหละ มึงก็เข้าใจคิดนี่วา แล้วนี่ขอเพิ่มเห็ดกับจิ้งหรีดเข้าไปตรงนี้ด้วย แล้วไอ้นี่มีความหมายไหม เห็ดหมายถึงการเจริญเติบโตในธรรมชาติ ส่วนจิ้งหรีด เวลาตลกที่เขาเล่นไม่ขำ เขาจะใส่เสียงจิ้งหรีดลงไปไง และสุดท้ายขอเพิ่มน้ำตาเข้าไปตรงนี้หน่อยนึง จะได้เป็นการสื่อว่าในความตลก จริงๆ แล้วแฝงความเจ็บปวดเอาไว้ โห ไอตัวนี้คอนเซปต์โคตรดีอ่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันเหมาะเป็นตัวละครพิเศษ เนี่ย พอเอามาเรียงครบคอลเลกชันแบบนี้โคตรฟินเลย สาธุ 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 ขอให้มีอาร์ตทอยแบบนี้วางขายจริง ๆ ด้วยเถอะ คาบศิลปะ นักเรียนทุกคนเอาการบ้านที่ครูสั่งให้ออกแบบของเล่นมาส่งได้ หลังจากนั้นไปหยิบดินน้ำมันที่หลังห้อง นี่ต้องปั้นดินน้ำมันอีกแล้วเหรอ โจทย์ที่ครูจะให้ฝึกปั้นในวันนี้คือหมา ปั้นเสร็จแล้วเอามาส่งครูก่อนหมดคาบ โห วันนี้วาดรูปมาต้องเยอะ จะให้ปั้นดินน้ำมันต่อยังไงไหววะเนี่ย งั้นเดี๋ยวคาบนี้กูปั้นให้เอง ดีเลย รอบนี้กูจะนั่งเฝ้ามึงทั้งคาบ อ่ะ นี่เสร็จแล้ว เฮ้ย มึงก็ปั้นเร็วไป แล้วนี่กูก็ปั้นของกูเสร็จแล้วด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวดิ อะไรวะ เอาไปส่งครูกันเถอะ เฮ้ย มึงปั้นสองตัวเหมือนกันขนาดนี้ เดี๋ยวครูเขาก็รู้หรอกว่ากูขอให้มึงปั้น จริงด้วย งั้นเดี๋ยวกูปั้นแบบใหม่ให้มึงอีกตัว ของกูขอหมาแบบดุๆเลยนะ เอาพวกล็อกไวเลอร์อ่ะ เสร็จแล้ว เร็วเกิน นี่มึง The Flash ปะเนี่ย แบบนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้ว เอาไปส่งครูกันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ถูกใจกูเลย กูอยากได้หมาที่มันแบบว่า นี่ สมศักดิ์ปั้นให้ฉันบ้างสิ อรุณกร มึงก็ปั้นดินน้ำมันไม่เก่งเหรอ อย่าเรียกว่าไม่เก่งเลย ฉันปั้นไม่เป็นเลยตั้งหาก นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย แค่วาดรูปฉันยังนึกไม่ออกเลย นี่มาให้ปั้นดินน้ำมัน จะไปปั้นได้ยังไงเล่า งั้นเดี๋ยวฉันปั้นให้นะ ท่านอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ เอ้า เจษดา คาบนี้นายไม่มีเรียนเหรอ ใช่ครับ พอดีว่าคาบนี้ครูของผมไม่สบาย และผมจำได้ว่าท่านอาจารย์เรียนศิลปะคาบนี้ เลยอยากมาศึกษางานศิลป์ของท่านอาจารย์นะครับ ฉันกำลังขอให้สมศักดิ์ปั้นหมาให้อยู่เลย ดีเลยครับ ผมอยากเห็นการรังสรรค์ของท่านอาจารย์ นี่ไง เสร็จแล้ว บ้านะ นี่ท่านอาจารย์ปั้นได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แถมยังน่ารักมากๆอีกด้วย ผลงานการวาดของท่านอาจารย์ นับว่าล้ำลึกยิ่งนัก แต่ฝีมือการปั้นดินน้ำมันกลับอยู่ในระดับสุดยอดอีกด้วย สมแล้วที่เป็นท่านอาจารย์ของผม ขอบคุณนายมากเลยนะสมศักดิ์
สมศักดิ์ เธอปั้นดินน้ำมันน่ารักจังเลย
พาสิตา เธอก็แวะมาห้องนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ก็เจษฎาบอกว่าจะแวะมาหาสมศักดิ์ เราก็เลยแวะมาหาด้วย จะบอกว่ามังงะของเธอน่ะสนุกมากๆเลยนะ เราชอบมากๆเลย ขนาดพ่อเรายังชมเลย
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ นี่ เธอ ไหนๆก็แวะมาแล้ว ลองบอกอะไรมาสักอย่างสิ เดี๋ยวให้สมศักดิ์ปั้นให้ดู เฮ้ย มึง นี่กูปั้นมาเยอะแล้วนะ
งั้นเอาเป็นมิกกี้เมาส์แล้วกัน เราชอบมิกกี้เมาส์ที่สุดเลย
เสร็จแล้ว
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ นี่เธอปั้นเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เพียงชั่วอึดใจ ท่านอาจารย์ก็สามารถปั้นมิกกี้เมาส์ออกมาได้สำเร็จ เหมือนกับสุดยอดเชฟอาหารญี่ปุ่น ที่บรรจงปั้นซูชิออกมา
เราขอเก็บไว้ได้ไหม
เออ ได้สิ แต่เก็บดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะละลาย
ฮะ สมศักดิ์กำลังจะบอกว่า มิกกี้เมาส์ตัวนี้กำลังจะละลาย เพราะความรักของเราสองคนหรือเปล่า แล้วนี่มิกกี้เมาส์กำลังนั่งอยู่ หรือจริงๆแล้ว สมศักดิ์เขากำลังจะบอกว่า เขาอยากมานั่งในใจเรา โอ๊ย แค่คิดก็จะเป็นลมอยู่แล้ว
เด็กชายสมศักดิ์อาร์ตทอยของเธอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ สื่อความหมายได้ดีจริงๆ ครูให้10คะแนนเต็มไปเลย ท่านอาจารย์สมศักดิ์ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ แค่มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่านี่คืออาร์ตทอยที่มีการนำเสนอที่แยบยลจริงๆ โห น่ารักจังเลยนะเนี่ย
สมศักดิ์ เธอออกแบบอาร์ตทอยเองเหรอเนี่ย สุดยอดอ่ะ น่ารักมาก
ขอบคุณมากเลยนะ
เราขอเก็บกระดาษแผ่นนี้เอาไว้ได้ไหม
จะเอาไปทำอะไรหรอ
เราจะเอาไปให้พ่อเราดูน่ะ
ทำไมต้องให้พ่อเธอดูด้วยล่ะ
ก็พ่อเราเป็นเจ้าของโรงงานผลิตของเล่น บางทีถ้าเขาได้เห็นอาจจะทำขายออกมาจริงๆก็ได้
จริงเหรอเนี่ย ฉันอยากให้เจ้าพวกนี้เป็นอาร์ตทอยจริงๆมากเลย งั้นก็เอาไปเลยสิ
ขอบคุณมากเลยนะ
หลังเลิกเรียน มึงว่ามังงะตอนที่2ของเราจะผ่านการโหวตปะวะ ผ่านดี เนื้อเรื่องของเราสนุกจะตาย นี่ พวกนายสองคนคือคนที่เขียนมังงะเรื่องตามล่าหาพระพุทธเจ้าใช่ไหม ใช่ นายเป็นแฟนคลับมังงะเราเหรอ เปล่า ฉันชื่อฉัดลิน เป็นคนเขียนเรื่องศึกนักแข่งเหล็กน่ะ อ๋อ นายนั่นเอง มีอะไรหรอ คือฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยนะ เรื่องอะไรหรอ คือว่าสอนเพชรคู่หูที่เขียนการ์ตูนกับฉันน่ะโหมงานหนักจนเกิดอาการช็อก ตอนนี้อยู่ในห้อง ICU อยู่เลย แล้วมาบอกพวกเราทำไมเล่า พวกเราไม่ใช่หมอซะหน่อย คือสอนเพชรน่ะต้องเข้ารับการผ่าตัด และคงกลับมาวาดรูปไม่ได้อีกนานเลย ฉันเลยอยากจะขอให้พวกนายช่วยมาวาดมังงะเรื่องศึกนักแข้งเหล็กให้หน่อยได้ไหม จะให้พวกเราวาดรูปให้คู่แข่งอย่างนั้นเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณชอบการ์ตูนของผม โปรดกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆมา คุณจะได้ไม่พลาด